แม่บีจะทำอาหารให้น้องหมานะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะใส่ ผักกันด้วยนะคะ ก็ที่ต้มอยู่นะคะ ก็จะเป็นแครอทกับมันฝรั่งนะคะ ช่วงนี้แม่บีก็จะพยายาม ฝึกให้น้องนะคะ กินผักด้วยนะคะ อันนี้แม่บีต้มไว้ก่อนแล้วนะคะ จะได้เปื่อยๆเนาะ เอาละค่ะแม่บีก็จะเหลือน้ำขลุกขลิกประมาณนี้นะคะ ก็ ใส่ผักลงไปเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นแครอทกับมันฝรั่ง ต้มให้มันเปื่อยก่อนนะคะ แล้วแม่บีก็จะเอามา ต้มใส่ กับเนื้อบดอีกทีหนึ่งเนาะ เราก็ใส่พอประมาณนี้นะ ถ้าเยอะมากนะคะ ช่วงแรกๆที่หัดกินนะ เดี๋ยวน้องก็จะไม่ยอมกินนะคะ วันนี้แม่บีก็จะ ใช้เป็นเนื้อบดนะคะ ของนี่นะคะ Dr. Dog นะคะ อันนี้เนาะ เนื้อบดผสมตับนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่ต้มผักเมื่อกี้นะคะ แม่บีก็จะเอามา ต้มนะคะ ต้มกับเนื้อบดให้น้องไปเลยเนาะ แล้วก็ ต้ม เนื้อบดผสมตับกับน้ำต้มผักเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็รอให้เนื้อนะสุกนะคะ ตัวนี้ทำง่ายมากเลยนะคะสำหรับน้องหมาตัวเล็กนะคะ แม่บีก็จะเอามาคนกับน้ำแล้วก็ผสมผักต้มนะคะ ให้น้องกินเนาะ เนื้อบดของเราสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณหน้าตาแบบนี้นะคะ หอมเลยทีเดียวนะคะ เนื้อบด คนกับน้ำต้มผักนะคะ แล้วก็มีแครอทกับมันฝรั่งนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นนะ แล้วเดี๋ยวก็จะ พร้อมเสิร์ฟให้น้องๆกันละค่ะ ดีๆเนี่ย นี่ของเลยเนี่ยจ้า อร่อยเหมือนเดิม ค่ะ วันนี้ใส่ผักนะคะ น้องๆก็ ยอมกินนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เมนูเนื้อบด ผสมตับแล้วก็ใส่ผักด้วยนะคะ ก็ น้องๆก็กินกันอร่อยเลยอะค่ะสำหรับนะคะ ใครที่อยากให้น้องหมากินผักนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่ยอมกินผักก็ไม่กินเลยนะ ก็ต้องฝึกฝนกันไปแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้แม่วีก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย